สวัสดีครับ พบกับผมนะครับฮะเก๋านะฮะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแนะนำกันนะครับ ใครสนใจองค์ไหนชิ้นไหนสอบถามได้นะฮะ อันนี้ก็เป็น Facebook ของผมนะครับนะฮะเก๋าอุทัยนะครับ ใครสนใจอันไหนก็แอด Facebook นี้มาได้เลยนะครับ มาครับ เริ่มกันเลย องค์แรกนะฮะ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นพิมพ์รัศมีเล็กครับ ชิ้นมีระเบิดหน่อยๆ ขาวๆ ประหลอดขาวๆ ดูง่ายเลยครับนะหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีเล็กนะครับ ก็เล่นหากันหลากหลายแล้วฮะตอนนี้นะองค์ต่อมาก็เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ประภามณฑลนะฮะ ข้างรัศมี อันนี้ก็แท้ดูง่ายครับพี่นะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าข้างรัศมีประภามณฑลอันนี้ก็เป็นหลวงปู่สุขอีกนะฮะ เป็นรูปถ่ายนะครับ ปีสองสี่หกศูนย์ถึงสองสี่หกหกนะฮะ ออกวัดทรงเสวยนะครับ เป็นรูปยืนถือไม้เท้านะครับ บานนี้สวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ด้านหลังครับ นี่นะ ใครสนใจองค์ไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับ แล้วก็มีนี่ พระพรหมสี่หน้าอาจารย์เฮงไพวันนะครับ เป็นงอแกะนะฮะ ดูง่ายสบายตาดีครับ องค์ใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ที่ก้นนะมีจานแน่นๆเลยฮะ จานแน่นมากนะ มีจานแน่นๆเลย นี่ครับ อาจารย์เฮงไพวัน ฆราวาสเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะฮะ รอยจานที่ก้นเป็นไงนะครับ ชิ้นใหญ่มาก ขนาดใหญ่ด้วยนะฮะ อาจารย์เฮงไพวัน แล้วก็ไปที่งาแกะปีนักษัตรสามส่วนหลวงพ่อเดิมนะครับ ปีกระต่ายนะฮะ นี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่นะ ปีนักษัตรปีกระต่าย แล้วก็อันนี้เป็นพระกริ่งวัชนะสงครามปีสองสี่แปดห้า นะครับ หายากมากนะครับ พระกริ่งวัชนะสงครามปีสองสี่แปดห้า นี่ครับ ดูง่ายสบายตาดีครับ นะ แล้วก็มีระฆังหลังค้อนนะฮะ เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ แต่งเพชรนะ หายากยุคสอง นะครับ ระฆังหลังค้อน เนื้อสำริดเงินแต่งเพชร นะครับ ยุคสอง อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมเหมือนเดิมนะครับ เป็นปีขานครับ ดูง่ายสบายตาเลยครับ เป็นปีขานด้านหลังเป็นปางไสยญาตินะฮะ นี่ นะครับ ด้านหลังเป็นปางไสยญาติ ทีเด็ดอยู่ที่นี่ครับ เมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ ปางซ่อนหาพิมพ์ใหญ่ ดูความย่นของเมฆสิทธิ์ครับ สนิมตากุ้งขึ้นเต็มองค์ นะครับ นี่ครับ ดูง่ายสบายตาเลยนะฮะ เมฆสิทธิ์ปางซ่อนหาพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เข้าช่อด้านล่างนะครับ นะ หลวงพ่อทับวัดอนง อันนี้ก็เป็นพระชัย พระชัยวัด เอ่อ วัด วัดสุทัศน์นะครับ น้ำเต้าเอียง นะ พระชัยน้ำเต้าเอียงวัดสุทัศน์ นะครับ นี่ครับ พระชัยน้ำเต้าเอียงวัดสุทัศน์ อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนปีศูนย์ห้านะครับบล็อกกาก เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะฮะ แท้ดูง่ายครับ แบ่งปันกันได้ อันนี้ก็หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์โบราณนะครับ พิมพ์นี้มีลงในหนังสือชัดเจนเลยนะครับ หนังสือหลวงปู่สุขเล่มล่าสุดนะครับ เล่นกันสากลนิยมนะครับ หายากแล้วนะครับ เป็นบัวตุ่มนะฮะ พิมพ์บัวตุ่มโบราณ นะครับ มีลงหนังสือชัดเจน แล้วก็มีพระพุทธชินราช นะฮะ อินโดจีน นี่ครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้าวัดสุทัศน์ นะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนสองสี่แปดห้าวัดสุทัศน์พิมพ์ต้อนะฮะ ไม่ต่อโค้ด นี่ครับ อันนี้ก็ พระหล่อไฟลวกมือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ปีสองพันห้าร้อย ห้าร้อยสี่หรือห้าร้อยห้านะฮะ ถอดมาจากพระผงอัฐิหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านเคยไปจำวัดอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ ในช่วงปีสองพันห้าร้อยนะครับ พระพิมพ์ไฟลวกมือทำไมถึงเรียกว่าพระพิมพ์ไฟลวกมือ นะฮะขณะเทพระชุดเนี้ยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยนะฮะท่านได้ทำตะกั่วเนี่ยนะฮะ ลวกมือตัวลวกมือท่านเองแต่ท่านไม่เป็นไรนะฮะเลยเรียกติดปากกันว่าพระพิมพ์ชุดไฟลวกมือ นะครับ แล้วก็มีตะกรุดด้วยนะตะกรุดตะกรุด หลวงปู่ศุขครับ ตะกรุดหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า นะครับหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า นี่ดู แกนตะดูแกนตะกั่ว นะฮะ แท้ดูง่ายเลยครับดอกนี้แบ่งปันกันครับไม่แพงครับพี่ นะนี่เพิ่งครั้งที่สองในการทำคลิปลง YouTube นะครับ ครั้งที่สองในการทำคลิปลง YouTube ก็ฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็หลวงปู่ศุขนะฮะ ลายกระบองครับพี่แต่กี้นี้ลายจระเข้ขบฟันอันนี้ลายกระบองนะฮะ ลงรักแปะทองนะครับ ตะกรุดดูง่ายเลยครับ ตะกรุดดูง่ายเลยนี่ครับ แล้วก็มีพระปิดตาหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะ นะครับ หลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะนะฮะ เกจิเมืองใต้สายเขาอ้อนะครับ หลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะฮะ กรอบวงกลม นะครับแบ่งปันกันได้ครับไม่แพง สิงห์หลวงพ่อเดิม มีหลากหลายนะฮะ นี่ก็กุมารดูดลกหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่ กุมารดูดลกนะฮะหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับ นะ หลักหลายๆหมื่นนะฮะแต่เอาไม่แพงครับพี่ แบ่งปันกันได้นะฮะ เอาไม่แพงแบ่งปันกันได้ แล้วผมก็มีมีดหมอหลวงพ่อเดิม นะครับ เป็นใบช่างไข่นะฮะด้ามงาฝักไม้ มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับแท้ดูง่ายเลย นะผมมีมีดหมออยู่หลายเล่มอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นมีดพับ นะครับ นี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ เขาเรียกว่าเสือซ่อนเล็บนะฮะเสือซ่อนเล็บ นะมีดบินมีดเบอร์หนึ่งประเทศไทยนะฮะหนึ่งในเก้าเครื่องราง นะฮะ ของประเทศไทยนะติดหนึ่งในเก้าเครื่องราง นะฮะ อันนี้เป็นมีดพับหายากมากๆครับ หายากมากๆเดี๋ยวผมจะดึงใบมาให้ดูฮะ หายากมากๆใครๆก็ ต่างอยากจะได้ไปครอบครองนะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งหนึ่งเล่ม นะครับ นี่ เวลาพับจะอยู่อย่างนี้นะฮะชักใบออกมา นี่ พกพาง่ายครับ พกพาง่าย มีดพับหลวงพ่อเดิมนะครับมีตอกอักขระเลขยันต์ นะฮะ นี่ ใบเก่าถึงยุคครับพี่นะใบเก่าถึงยุคนะฮะ นี่ครับ มีดพับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะฮะ นี่จ้ะ ก็ใส่เก็บอย่างนี้เลยนะพกพาง่ายครับพี่นะ แล้วสำคัญอันนี้มีรอยจานหลวงปู่เต็มเลย นะฮะจานยันพุทธซ้อนนะ นะฮะ จานเต็มๆเลย แล้วก็มีหลวงปู่สุขพิมพ์ตัดชิดด้วย นะฮะตัดชิดคลองของมี นี่พิมพ์ตัดชิดเนื้อชินตะกัว นะครับ ตัดชิด อันนี้ก็เป็น วัดคลองขอมหนุมานแบกแท่นครับ เนื้อเขียวๆเบสิกเลย นะฮะ วัดคลองขอม นะครับ ดูง่ายครับ วัดคลองขอม มีทั้งบัวเล็บช้างทั้งแบกแท่นเลยวันนี้ นี่ครับ ดูรอยตะไบแต่งครับ เอกลักษณ์คลองขอมเลยในเขียวๆนะฮะ นี่ครับวัดคลองขอมหลวงปู่สุขนะฮะ ชินราชไปแล้วนะกุมารไปแล้วเดี๋ยวผมหยิบพระมาให้นะฮะ มีดช่างไข่นะลืมลืม ดูแหม นะฮะดูด้าม นะครับ ด้ามงา ยาวสิบเอ็ดนิ้วนะครับ เอ้ยยาวสิบสองนิ้วเล่มนี้นะฮะ แหมโบราณนะครับ แท้ดูง่ายครับ แล้วก็มีอีกเล่มนึง นี่ครับ จะหยิบมาให้ชม อันนี้ก็พระกริ่งฤาษีวสุทัศน์นะฮะ พระกริ่งฤาษีวสุทัศน์องค์นี้ ถือสัง นะครับพระกริ่งฤาษีวสุทัศน์ นี่นะกิ่งฤาษีวสุทัศน์ นะฮะ เบอร์ใหญ่ๆขายกันหลายๆหมื่น นะฮะ อันนี้ก็เป็นพระสังกัจจาย ระยองนะฮะ นี่พระสังกัจจาย สวัสดีครับนะฝาก กด Subscribe ด้วยนะฮะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองนะฮะ หลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองนะครับ แล้วก็มีกลิ่งล้มลุกวัดตึกนะฮะ ท่านเจ้ามานะครับ หรือท่านเจ้ามาวัดสามปลื้มนะฮะอันนี้ออกวัดตึก นะครับหายากมากๆนะครับ เบสิกพระหล่อเลยองค์นี้ นะฮะ แต่ทีนี้ว่าถึงเรื่องมีดนี่ หลวงพ่อเดิมนะครับด้ามงาฝักไม้ องค์เล่มนี้พิเศษมาก นะฮะเป็นด้ามแกะ นะครับด้ามแกะเป็นพ่อปู่พ่อปู่ฤาษี นะฮะ พ่อปู่ฤาษี และลายตอกเนี่ยนะฮะ เป็นหน้าเกี้ยวยันตรี นะครับ ลายหน้าเกี้ยวยันตี นะฮะ แท้ดูง่ายนะฮะ แท้ดูง่ายแท้ดูง่าย นี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับมีดบิน วัดหนองโพมีดหมออันดับหนึ่งของประเทศไทย นะฮะ นี่ นะครับ โอ้โหด้ามนี่แกะได้งดงามนะฮะวิจิตรงดงามมาก นะครับ แล้วก็มาดูแหมที่ฝักกันครับ นะ แหมที่ฝักก็สมบูรณ์เป็นแหมเงินนะฮะ นี่ เก่าถึงยุคดูง่ายสบายตาครับพี่ นะ นี่ครับ อันนี้เป็นด้ามแกะนะครับใครสนใจก็ลองทักมาสอบถามราคาได้ เอาไม่แพงบอกเลยว่าแบ่งปัน นะฮะอันนี้หลวงพ่อเดิมแล้วก็มีมีดปากกาอยู่เล่มหนึ่ง นะครับ มีดปากกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ พกพาง่ายครับ นะมีดปากกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับดูง่ายสบายตาเลย นะด้ามงาฝักงา นะครับ นี่ ดูง่ายสบายตาด้ามงาฝักงานะครับ สวยๆเลยสมบูรณ์นะครับ สวัสดีครับพี่นะ นี่หลวงปู่ศุขมีอีกองค์หนึ่งประภามณฑลข้างเรียบนะครับพิมพ์บัวขีด นะฮะโหย สวยๆเลยครับพี่ นะฝากไว้พี่กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เนื้อชินขาวๆเลยเบสิกเลย นะฮะแบ่งปันกันได้ นะก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับนะ นี่ อันนี้ก็เป็นพ่อปู่ฤาษีวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับเนื้อชิน พ่อปู่ฤาษีวัดปากคลองมะขามเฒ่า อันนี้ก็เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิม นะฮะสิงห์สองขวัญหลวงพ่อเดิม นะสิงห์ก้นมดนะครับ เลี่ยมทองคำ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองวัดหนองหลวง นะฮะ นะออกวัดหนองหลวง เลี่ยมทองนะครับใส่ตลับอย่างดีล้อมเพชรนะฮะ เลี่ยมทองล้อมเพชรอย่างดีนะครับ นี่ เลี่ยมทองล้อมเพชรอย่างดี ใครสนใจอะไรก็ทักมาสอบถามได้นะครับ พี่ครับ นะ จะทัก นะฮะมาที่ ไลน์ หรือจะแอด Facebook มาก็ได้นะครับ หรือว่าจะโทรสายด่วนนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ นะครับ นี่นะ Facebook ผมนะครับฮะเก๋าอุทัย ก็ประมาณนี้แหละครับพี่นะขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลามารับชมอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ